อุ้ยไม่เตะไม่
โล อันยอง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือมาหน่อยค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตก
ไปน้ำตกอะไรอ่ะ
มันชื่อว่า Lechfall อะไรสักอย่างเนี่ยแหละอยู่ที่ Füssen ขับรถประมาณ1 ชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงถ้าจากบ้านเธอ
ขับรถไปตามทาง
ใช่ค่ะขับรถจากบ้านเรา
ขับไปชิวๆเลย
ประมาณ
เกือบ 2 ชั่วโมงแหละ
2 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกกันไปเลย ตอนนี้เราถึงแล้วค่ะ เราถึงที่จอดรถแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เติมสวยค่ะ <laughs> แล้ววันนี้แดดออกมาทุกคนคือมันสวยมาก มันไม่มีหมอก ตอนที่เราขับมามีหมอกแล้วเต็มเลย มองแทบไม่เห็นทาง แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้ว เราก็แบบ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูน้ำตกนะ เราต้องเดิน หน่อยหนึ่ง เดินไปหน่อยหนึ่งนะ ลืมหน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยเราก็ต้องกลับไปเอาหน้ากากอนามัยที่รถ เอ้ยหน้ากากอนามัย ไป เดินกลับอีกรอบ ทุกคนตอนแรกเราถึงแล้วนะน้ำตก แต่ว่าลืมหน้ากากนะคะ ค่ะถึงแล้ว นี่ค่ะนี่ก็เป็นวิวน้ำตก ทำไมน้ำมันไม่ค่อยตกเลยวะ จากข้างล่าง นี่ก็เป็นสะพานนะคะ ต้องใส่หน้ากากอนามัย ทุกคนคือก่อนหน้านี้มันไม่มีน้ำตกไหลเลยเว้ย แต่ตอนนี้มันแบบมันเริ่มมาแล้วเนี่ย ใจแป้วหมดเลยอะนึกว่ามาเราจะเฟลว่ะโอ้ก่อนหน้านี้ถ้าทุกคนเห็นนะ คือแบบ มันไม่มีน้ำลงมาเลยอะแต่ตอนนี้คือแบบเป็นน้ำตกแล้ว ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันเพิ่งเที่ยง แล้วพวกไอก็มากันวันพุธ ส่วนมากเขาก็อาจจะไปทำงานกัน เป็นสีอย่างนี้เลยอะ น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวมาก
โหมันเป็นเหวลงไปเลยอะทุกคน
ความเพชรดีไม่ถึงใช่ไหมต้องมาใกล้ๆ
<laughs> เสียวไม่กล้าเดิน
นี่แบบโอเคเลยค่ะ
นั่นจะส่งไอ้ขาสั่นไม่เอาแล้วไปดีกว่า ไม้เซลฟี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะณจุดนี้ขาสั่นหมดแล้วเนี่ยเดินแล้วก็หมุนแบบน่ารักน่ารัก
กูทำท่าอะไร
บอกให้หมุน สวยเห็น
นะคะแล้วก็มาถึงน้ำตก
เนี่ยคะสวยมากใครมาก็ระมัดระวังนะแต่รับรองว่ามาเถอะว่ามันสวยมากนี่เป็นสะพานที่เราเดินมาเมื่อตะกี้ มีทางให้ขึ้นไปต่อแต่เราไม่ขึ้นแล้วเหนื่อย <laughs> คือจุดมุ่งหมายของเราก็คือน้ำตกนี่เองและตอนนี้เราก็มาถึงแล้วถ่ายรูปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวแปะรูปให้ดู เป็นไงทุกคนสวยไหม คือใครมาที่นี่ต้องดูตอนแรกเรามาก่อนเที่ยงเนาะแทบไม่มีน้ำไหลเลยพอแบบ รอสักพักหนึ่งประมาณเที่ยงเงี้ยน้ำไหลเต็มเลย นี่นะคะ ก็คือต้องใส่หน้ากากนะถ้าเดินตรงเนี้ย ตอนแรกไอ้ลืมหน้ากากใช่ไหม ไลก็ต้องเดินกลับไปเอาที่รถโอ้ นี่ โอเคค่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับแล้วนะ จริงๆมีที่จอดรถตรงนี้ด้วยแต่ว่ามันเต็มอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราออกมาจากแบบตรงสะพานแล้วอะอ้าว ขอ <laughs> ตอนนี้เราออกมาจากสะพานแล้วคือแบบถอดหน้ากากได้แล้วเราแบบเดินตรงสะพานใช่ไหมเราต้องใส่ หน้ากากอนามัยเพราะว่าแบบเราเจอคนเยอะอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่รถกันนะคะ ที่ตรงนี้มันติดกับประเทศออสเตรียเลยคือตอนแรกตอนขับเข้ามานึกว่า <laughs> แบบแล้วมันมีรถตำรวจอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามเว้ยนึกว่าแบบเฮ้ยเขาจะตรวจหรือเปล่าก็คือมันแค่ขับเข้าประเทศออสเตรียแค่หน่อยเดียวแบบเป็นถนนเนาะไอ้น้ำตกอันนี้มันก็แบบอยู่ในเยอรมันโอ้น้ำมันไหลมาจากตรงนู้น